نعم. i um.

Gracias.

ว่าว่าอนเพียงอันนี้นอนอยู่นะครับสมาชิกตัวัมาเพียงตัวแดงนอนอยู่เลยเดงได้มาเดียวแดงยใหม่เดียวน่ปดกกับเลี้ครับเลยครับเลยไปไนม